บ่ครับตัวปลาครับปลานิลครับ เลาะฝั่ง มีสองตัวครับ ตัวหนึ่งตัวดำ ครับผม ตัวหนึ่งอยู่เลาะฝั่งนี่ครับ ก็จะยิงตัวดำลงดูครับผม โอ้ คาม่องเลยครับ บ่ขยับเลยครับ ครับสวัสดีครับผม พอกันเช่นเคยกับช่องไทบ้านกล้วย channel ครับ นี่ก็มาหมายนี่แหละครับคลอง ปลาน้ำขึ้นน้ำลงนี่แหละครับผม มากับบ่าวจรูนคือเก่าแล้วครับ คนตกปลาหลายครับวันนี้ 8-9 คน มาถึงแล้วครับถึงแล้ว มุมเก่า ตอนเย็นก็ว่าจะนอนค้างนี่ครับ ไต้หนูพร้อมครับมื้อเย็น โอเคครับ รอติดตามชมผลงานได้เลยครับผม สิหายิงปลานิลเลาะฝั่งรอพรานจรูญก่อนครับผม ครับ ปลานิลครับ เลาะฝั่งนี่ครับ ตัวปลาครับ บ่ครับ ตัวปลาครับ ปลานิลครับ เลาะฝั่ง มีสองตัวครับ ตัวหนึ่งตัวดำครับผม ตัวหนึ่งอยู่เลาะฝั่งนี่ครับ ก็จะยิงตัวดำลงดูครับผม โอ้ คาหม่องเลยครับ บ่ขยับเลยครับ จอดสนิทเลยครับ ยิงไกลพอสมควรเลยครับ ยิงไปอยู่ข้างบน บ่ดิ้นเลยครับ นะครับ ตัวปลา <coughs> จมคาลูกดอกเลยครับ เอาแหกหมานก่อนครับผม ยิงรอบ่าวจรูญครับ บ่าวจรูญยังบ่มาอยู่ครับ มาบ่ายโมงกว่าอยู่ครับมื้อนี้ ตัวหนึ่ง โอ้ หลายตัวอยู่ครับปลานิล จมคาลูกดอกเลยครับ <laughs> นะครับ เข้าสันเลยครับ เข้าตรงนี้แล้วจอดสนิทเลยครับ บ่มีดิ้นเลยครับ เข้าตรงสันคอปลานี่ครับ ครับผม ให้สวยครับ ดำปึ๊ดเลยตัวนี้ โอเคครับ แต้มแรกแหกหมานครับ สวยอยู่ สวยอยู่ มาครับ หมุน พรานจรูญมาพอดี โอ้ หากะมาฮอด โอ้
ฮอด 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 มาแล้วครับ มาแล้วครับ สวัสดีครับ
นะ โอ้ มาบ่ายเนาะมื้อนี้
มาบ่าย มาบ่าย
จัดปลานิลรอเจ้าตัวหนึ่งล่ะ
อันนี้ละ
ปลาค่อน้อยฮะตัวนั้น บ่ยิงทำโป้ โป้มือนี่แหละ <laughs> ปลาช่อนน้อย
ลองลงมาดู
ครับ
กดตูดแล้วบ่
กดแล้ว ลอง 60 เซนครับ 60 เซนครับ มินิครับ มินิครับ ของบ่าวจรูญเพิ่นเฮ็ดมาให้บ่าวจรูญเพิ่นยิงครับ รอชมครับ อยู่ลึกแท้
เกิดไปยิง วะ
โอ้ย เตลิดฮอดพู้นเลยว่ะ
เจิดฮอดแต่คือดังดีแท้
โอ้ย มันต่ำป่าติ โอ้ย เพิ่มยางเนาะ เข่งยางขึ้นอีกเนาะ
คือดังดีแท้
คักปานหยังแล้ว <laughs> โอ้ย ว่าแม่นติดปลาติ คือเป็นฝืดๆ วะ
ปลาหรือไม่ ติดนั่นน่ะลอก
โอ้ย
นั่นลอกนะ บ่ให้ลอก
บ่ติด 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 ค่ายอยู่เด้อ นั่งหั่นละ โอ้ ใส่มินินี่คักเนาะ เอา ยกโซ่ด้วยฮะ
ครับ
โอ้ย
มินิครับ มินิ
<laughs> มือปืน <laughs> เอา นั่ง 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 นั่นแหละ
จัดไป
แล้วนะค่อยสิตัดโต๊ะ
ไปแล้วผม
หมดไปแล้วติ
มันขาดนะ
ตั้งท่าคือแท้ เบา เอา โดนวะ โอ้ย บังต้นไม้เมื่อกี้นี้
โอ้ บ่ถูกเลย
ถึก
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ เข้าไปบนมันมืดแล้วล่ะ
เออ สอง อยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่คนตัวหนึ่ง
เอา เก็บเลย เลยหัว
เบี่ยงเลยครับ
เลยแล้ว
เลยหัว เอ้า ว่าสี่แล้ว อ้าว อีกแล้ว
อยู่ นี่ อยู่ลึกครับปลานิลตัวนี้ จะยิงลองดูครับ โอ้ โดนบ่ โอ้ โดนอยู่เนี่ยครับผม โดนอยู่ครับ ยังอยู่กับลูกดอกเลยครับ <laughs> เลยครับ ครับ ตัวปลาหมุนติ้วๆ เลยครับ นะครับ ลูกดอกติดอยู่ครับ ปลานิลครับ ใช้สวยเลยครับ โอเคครับ หรือว่าจะบ่โดนครับ นิ่งๆอยู่ทีแรก หมุนติ้วแล้ว ลูกดอกรุดแล้วมั้งเป็นอะไรนี่ ลูกดอกรุดแล้ว ลูกดอกรุดแล้วครับ ม้วนสายก่อนครับ ม้วนสายสักก่อน โอ้ยิงตรงบลึกครับ อยู่ลึกๆครับโดนเสย กองติ้นละไม้บ่เห็นหรอกครับแสงสะท้อนครับ พอดีได้ทอดปิ้งกินแมลงครับผม ใช้สวยอยู่ครับตัวนี้ สวยงามครับสวยงามครับ เดี๋ยวจะเป็นกับข้าวแรงครับ แมลงก็จะนอนนี่แหละครับ สั้นตอกยิงหนูต่อครับ โอเคครับ แต้มสองแล้วครับ จะลุ้นเพิ่น ใส่ตัวใหญ่บ่
ไซโลครับไซโลครับ
โอ้
เล็บหวังผลครับ
มินิทำงานติ
มินิทำงานแล้วครับ
โอ้ยิงไก่เติบ
นี่นะครับ โอ้
แต้มที่เท่าไหร่แล้วเจ้านี่
โอ้แต้มที่3แล้วครับมินิทำงานครับมินิทำงานอีกแล้ว
โอ้ แต้มที่3ละ
ครับมินิทำงานแล้ว
ค่อยสองแต้ม
มินิทำงานแล้วครับมินิ
สองแต้มบัดวางไว้นะคันคู่บัด
โอ้ครับ
โดดลงน้ำคือเก่าเนาะ
ไม่รอดครับ
โอ
ไม่รอดค้รับ ไม่รอดครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาแล้วครับเอา
ใส่สวยอยู่พอดีได้ปิ้งกินแมลงเนาะ
ครับใส่สวยครับ
โชว์
มินิทำงานครับมินิทำงานครับเนี่ยมินิทำงาน โอเคครับมินิทำงานแล้วครับ ยอดสุดยอด
ปลานิลครับ โอ้ โดนบ่ รวยรถ โอ้ยยังเก่าอยู่ โดนบ่โดนเด้อ ยังอยู่ลึกนะเมื่อกี้นี่ อ๋อโดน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 ขนาดอยู่ลึกๆลมก็แรงเพราะลมครับ ตัวปลาครับ โอ้ ผมก็แต้มสามเด้อนี่ ครับตัวปลาครับ โอ้ ยิงคือ อยู่คือเก่าอยู่สะดอก ดิ้นมาทีแล้วครับ ตัวบ่ใหญ่แล้วครับทำแต้มก่อนครับ หากับข้าว มื้อแลงครับ ครับตัวปลาครับ สวยงามครับผม ผู้ดีปิ้งครับผู้ดีปิ้ง ผมหลังจากมาตะไบครับ คลิปนี้ผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ป่าก็ได้พอได้ปิ้งอยู่ครับผม 4-5 แต้มนี่แหละ5 แต้มหรือ6 แต้มนี่แหละครับผม โอ้ค่ำมืดแล้วครับ5 โมงแล้วครับผมเป็นไง ไปพักซะก่อน เมื่อแรงก็ว่าสิสั้นตอกยิงหนูแล้วครับพักอยู่นี่แหละครับนอนนี่ครับมื้อนี้คืนนี้ ปลาก็ดีผู้เอ้า ปิ้งมื้อแรงครับ นี่นะครับผลงาน 4-5 แต้มนี่แหละครับ เป็นอย่างไรผมก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อขอบคุณครับ กางเต็นท์ไว้ไหมเจ้าของเจ้านะของค่อยบ่ยากดอก